เอาไปกัดนี่ไง
ที่มาให้เอาทางนี้เอามาให้เอาทางนี้ รีบไปแล้ว
อุ้มลูกอุ้มลูกอุ้มลูก เอาเมีย
เอาเร็วๆสิไปปิดหม้อแกงแล้ว
เอาอย่างพี่ เนี่ย เออ มีกัด มีกัดครับ มีกัดใช่ไหม เอาไปกัดนี่ไง
ที่มาให้เอาทางนี้เอามาให้เอาทางนี้ รีบไปแล้ว
อุ้มลูกอุ้มลูกอุ้มลูก เอาเมีย
เอาเร็วๆสิไปปิดหม้อแกงแล้ว
เอาอย่างพี่ เนี่ย เออ มีกัด มีกัดครับ มีกัดใช่ไหม กำลังใจของผม คือตัวเล็กๆน้อยๆอยู่นี่ไงกำลังใจ กำลังใจ เออ นี่ครับกำลังใจของผมเนี่ยเนี่ยครับ มีกัด มีกัดครับ มีกัด นี่แหม่ มีกัดครับผม ผู้ใดเด็กกองผู้ใด ผู้ใด ฮะ
เหลือเห็นเจ้าของวะ
ผู้ใด ผู้ใดเนี่ย
หือ
ผู้ใด ผู้ใด ไม่ต้องเรียกเบิ้งพูด เพราะว่าเอา ไม่ต้องยุ่ม ผู้ใดล่ะอยู่ในกอง อยู่เบิ้งเจ้าของบ่ พูดเบิ้งกล้องพูด เบิ้งกล้อง อืมครับนั่นล่ะเบิ้งกล้องนั่นล่ะ มันนะ ไอ้ขายกูลูกพ่อนี่ โอ้ยที่ไปที่ไปบ่บ่
ก็วางแปรงสีฟันตัวลุงบ่มีอันจับ
อืม ก็ปล่อยแปลงที่ฟันแม่บักล่าแม่
บ่ปล่อย
เอาเพื่อที่ยางไป
ไป ไปโลด
ยังมาแม่เก่งยังมา ยังมาเร็ว เออเอาเอาเอา
เอาโดดใส่แม่เฮ็ดหยัง
เป็นนางเนาะ ไปกาดไปกาดครับพี่แม่ ไปกาดครับ พี่แม่ไอ้บ่ โอ้ยข้าก็ อยากจะของเก็บเด้
ค่อยๆ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
อ๋อ หาเลย
วายวิดีโอเป็นขาวดำ
เก้า สิบ สอง
หึ
สาม
เบิ่งอันนั้นบ่
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อุ้ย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 
ยี่สิบ
วาย
สิบสอง สามสิบสี่
เบิ่งอันนั้นบ่
สิบห้า สิบหก แปด
อายเบิ่ง
สิบเก้า สามสิบ เออสามสิบปีดิ ให้รู้ให้ให้รู้ความ ดึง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 
บ่เห็นเวกัสเวกัสใส่หมวก
เนี่ย อ๋อนี่เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิ่งอีพ่อจูดน่ะ
เบิดแล้ว เบิดแล้ว ไม่จำ
อย่ามาใกล้ลูกหลาย ย่ามันง่อยใส่ลูก
บ่ใช่หรอก
โอ้
เออยานไฟนี่แหละ
มีจักอัน
รู้สึกว่าต้องอันนี้
อ๋อ มาใกล้ลูกไหลมาโยนทิ่มจอให้
ซื้อมาสองอันอ๋อ ย้อยกันให้อีก
ซื้อมาสองอัน
ไม่สองอันแบบนะสองอันแบบถุง นี่
บ่
เออ
อย่าออกลูกอย่าออกมา พอละ